สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับ PinJane Journey วันนี้เราอยู่กันที่
ตลาด
ศาลเจ้า
ศาลเจ้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ PinJane Journey กลับมาพบเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ วันนี้เราไปที่สุราษฎร์กันอีกครั้งหนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดในภาคใต้ของเรานะคะ เราไปกันที่ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดอีกครั้งนะคะ อยู่ในอำเภอคีรีรัตน์นิคม ในคลิปที่แล้วปิ่นพูดผิดไปเป็นพนัสนิคม แต่จริงๆแล้วอยู่ในอำเภอคีรีรัตน์นิคมนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด คราวที่แล้วเราไปเราแค่ว่ายน้ำเล่นน้ำไม่ได้ไปพายเรือแคนนู วันนี้ปิ่นและครอบครัวก็จะไปพายเรือแคนนูกันนะคะ สนุกสนานมากมายเลยค่ะ ที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ เรามีกิจกรรมพายเรือแข่งกันนะคะ ใครที่ไปและกลับมาถึงเส้นชัยก่อนเป็นอันดับแรกก็คือจะเป็นผู้ชนะนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ เรามีทีมพายวน ทีมเรือร่ม ทีมขับชนนะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ แต่ตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ติดเทอร์โบค่ะ พายแล้วก็ไม่ถึงสักที เราก็เลยมีเทอร์โบนะคะ ต่อท้ายเรามาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆว่าเราทำอะไรกัน
ผมไหม
นะคะเรือล่มในหนองทองจะไปไหน เป็นมหาไทยเรือล่มนะคะครอบครัวนี้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เอ๊ะ เฮ้ยต้องแอมยังไงหนังต้องแหนังเรา เอาขึ้นมา
โอ้ตายกันนี่ละ
ตัวถึงกินก่อนไง เอาเอาไปไปไปน้องไปน้องไปเลยเอาแข่งพายใครไปถึงก่อน อันนี้เขาแข่งเขาไม่ได้แข่งพายนะคะทีมนั้นเขาแข่งหมุนแข่งหมุนโก้แล้วดูใครไปถึงก่อนเถือนถึงตัวเส้นชัยฝั่งนึงแข่งพายแข่งพายโก้เอาไว้ต้องพายโก้โก้โก้กองกองกองเดี๋ยวกองล้นเดี๋ยวกองล้นสองคนก็อย่าเอิ้นเดี๋ยวกองล้นก็อย่าเอิ้น เดี๋ยวกองล้นสองคนเจนคนละข้างกับเจนพายข้างไหม
ไปพาไปเองเออห้าเรื่อง
น้องแพนน้องแพนระวังหัว น้องแพนระวังหัวเข้าป่าแล้ว เข้าป่าอ่ะ อ่ะก็ออก นั่นอันนั้นจะไม่รอด พอแล้วนะพอแล้วพอแล้ว จี้โอเคจี้เคยก่อนแล้วจี้เคยก่อน
อันนั้นก็เป็นทีมเรือล่มนะคะ เรือล่มในหนองทองจะไปไหน เราถึงแล้วค่ะ เราถึงเส้นชัยของเราแล้วค่ะ ถึงแล้วนะจุดชมวิวป่าต้นน้ำ
จุดชมวิวชมวิวผาตรงไหนอ๋อ
ป่าต้นน้ำ ป่าต้นน้ำ
ชอบนี้ได้ไหม
น้องแพนมาถึงแล้ว เย้ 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 เย้ค่ะ ผู้ชนะค่ะ แล้วก็เราก็ทิ้งผู้ชนะไว้ที่นี่ บ๊ายบาย
ลงเรือล่มตลอดเลย
ไป โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวดันไม่ได้อะมันพัง
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
มาเร็ว ไม่อย่าชน
เนี่ยเนี่ยหมายว่าเสื้อเดินอยู่
เอา
เอาไปไป
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ติด
คุณเจนคุณเจนไม่คิดจะพายหน่อย
เอาเสื้อ
ฮะ
รอรอแพน แพนเอาเป็นหน้าวิดีโออยู่ เราก็กลับมาถึงจุดหมายปลายทางนะคะ พายถึงจนได้ต้องขอบคุณเครื่องเทอร์โบเจ็ตนะคะ ก็คือน้องพี่และน้องแพนนะคะ ที่พาเรามาถึงจุดหมายนะคะ และหลังจากเสร็จภารกิจที่บ้านน้ำราดนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่โรงแรม รอบนี้เราพักกันที่โรงแรม Blue Monkey สุราษฎร์ธานีนะคะ Blue Monkey เป็นโรงแรมที่น่ารักมากๆนะคะ มีอาหารเช้าอร่อยๆ และห้องแต่ละห้องก็มีดีไซน์นะคะ เป็นของตัวเอง ที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือเตียงนอนดูดวิญญาณนะคะ นอนสบายมาก เตียงใหญ่มาก เหมือนเอาเตียง สามจุดห้า ฟุต สองเตียงมาต่อกันนะคะ เป็นเตียงใหญ่ นอนหลับสบาย อยากจะขนเตียงกลับบ้านเลยค่ะ คืนนี้เรามีโปรแกรมจะไปเดินกันที่ตลาดศาลเจ้านะคะ เป็นตลาดที่ขายของกินเยอะแยะมากมายนะคะ เราจะไปเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนของอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี และไปหาของกินอร่อยๆกันนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เราตื่นมาด้วยความสดใส กำลังจะลงไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรม Blue Monkey สุราษฎร์ธานีนะคะ และหลังจากทานอาหารเสร็จเราก็พากันไปปั่นจักรยานเล่นนะคะ ปิ่นพาหลานๆไปปั่นจักรยานเที่ยวในละแวกของโรงแรมค่ะ สำหรับจักรยานก็สามารถยืมของโรงแรมได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เราทั้งสี่คนก็ปั่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ สถานีต่อไป PinJane Journey เราจะไปต่อกันที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะคะ
สวยสวย เราอยู่กันที่ไหนคะโกศัก
ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้
บางใบไม้
เย
เย่
้
เย่
ตลาดนี้เป็นตลาดที่มีของกินมากมาย รวมทั้งเรายังสามารถมาหาซื้อของฝากกลับบ้านได้นะคะ ร้านหลายๆร้านก็น่ารักและสามารถนั่งทานรับประทานอาหารริมน้ำได้ด้วยนะคะ
PinJane Journey วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคลองบางใบไม้ค่ะ
สถานีสุดท้ายก่อนกลับบ้าน กุ้งแม่น้ำรอพวกเราอยู่นะคะ เราก็เลยไปต่อกันที่ป้ายาหอยสดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่นี่เราจะได้ลิ้มชิมรสอาหารทะเลสดๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา มากันครบเลยค่ะ อร่อยสดและราคาไม่แพงเลยค่ะ ทริปสุราษฎร์ธานีก็ได้จบลงแล้วด้วยความประทับใจนะคะ สุราษฎร์ธานี part สองของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาตลอดนะคะ และฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ PinJane Journey ขอลาไปก่อนวันนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆขึ้นเหนือค่ะ บ๊ายบายค่ะ